Ford Next Gen Everest นะครับแม้ตัวรถเนี่ยจะออกมาได้ปีกว่าๆแล้ว แต่ความร้อนแรงความนิยมก็ยังไม่เสื่อมคลายนะครับ ลูกค้าก็ยังนำเข้ามาตกแต่งอัปเกรดระบบช่วงล่างกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง Next Gen Everest เนี่ยที่ร้านผ่านมือเราไปเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คันแล้วนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ครับมีลูกค้าให้โจทย์มาครับอยากจัดทรง แต่งรถ Next Gen Everest เป็นแนวสปอร์ตทางเรียบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่ารายการสินค้ามีอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับลูกค้าให้โจทย์เรามาว่าอยากจัดทรงสปอร์ตทางเรียบโหลดเพียง หนึ่ง นิ้วนะครับ พร้อมชุดล้อยางขอบ ยี่สิบ โดยตัวล้อเนี่ยลูกค้าเลือกใช้ล้อจากค่าย Maverick Forged ครับ กับลาย อาร์ เอส ศูนย์ สาม นะครับ กับสเปค ยี่สิบคูณเก้า อี ที ยี่สิบ สี Gloss Black ข้อดีของล้อ Maverick Forged ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ Forged ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีน้ำหนักเบางานพรีเมียมนะครับ น้ำหนักเพียง สิบเอ็ด กิโลต้นๆ และที่สำคัญราคาเข้าถึงง่าย ราคาไม่แพงนะครับ ชุดนี้อยู่ เจ็ดหมื่น บาทสำหรับล้อเปล่านะครับ มาดูชิ้นงานกันหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็น Forged หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ center cap ฝาจะเป็นอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดจะสลักกลึงไว้ตรงขอบนะครับ งานพรีเมียม ดูงานสีครับ Gloss Black เนียนๆนะครับผม สำหรับ Maverick Forged นะครับ ในส่วนของยางครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Toyota เอส ที สาม สายทางเรียบกับเบอร์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ เพราะลูกค้าต้องการทำความเร็วจัดทรงแบบสปอร์ตนะฮะผม มาต่อกันที่ระบบช่วงล่าง คันนี้ลูกค้าต้องการเพียงโหลดเพียงนิ้วนิดๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ เราจัดให้เป็นชุด Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า Performance นะครับ ในชุดอุปกรณ์โหลดก็มาแบบครบๆกับปีกนกปรับองศาจากซัน ลูกหมากกันโคลงปรับระยะจากซันนะครับผม และก็เติมตัวกันมอเตอร์การ์ดพวงมาลัยไฟฟ้านะครับของออปชั่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราทำการติดตั้งเซตนี้ว่าตัวรถจะออกหล่อลงตัวแค่ไหนครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Next Gen Everest จัดทรงล้อยางพร้อมโหลด หนึ่ง นิ้วนะครับ ต้องบอกว่าล้อ Maverick Forged ใส่ออกมาแล้วให้ความ Luxury ดูลงตัวมากๆ ด้วยความที่ Offset เป็นบวก ยี่สิบ นะครับ ก็ล้นเพียงนิดเดียวครับ เหมาะกับสายทางเรียบนะครับ ในส่วนของชุด Profender ก็ตามโจทย์ที่ลูกค้าให้มาครับ โหลด หนึ่ง นิ้ว ทรงสวยหล่อกำลังดีนะครับ หากสนใจแนวทางแบบนี้ก็สอบถามที่ Master Tire ได้นะครับ